อืม
แล้วข่อยซื้อซ่อนไม่เจ้าละเด้หมู
พอยัง
เอาอีก อีก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ได้ไหม
อืม เลย
ไอ้อ้วนมันอยากกินไหม
อู้ นิดเดียวก่อน ถ้างั้น พอ
โอ้ ไม่กล้า
เอาเธอถือฉันคนเองนี่ต้องจับตรงนี้ ผักหมดแล้วใช่ไหมนี่ โอ้จานละห้าร้อยค่ะ
พักแล้ว
น้ำตกหมู ก็สิได้ประมาณสิบชิ้นนี่แหละจานหนึ่งห้าสิบหกสิบบาท ย่ำเนาะเหลืออยู่หันย่ำก็ได้ได้แป้งแซ่บเลยย่ำข้อหมูย่าง เหลือง
ใส่หมูสับ
ใส่หมูสับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นใส่เห็ดหลายๆชิมทีนี้พอละ อืม ถ้าจะพวกเธอจะใส่น้ำปลาอีกแต่ว่าสำหรับฉันนะ
ปิดได้บ่ที่นี่
ปิดเลย